จะสิ้นปีแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครมี เทศกาลงานต่างๆ ที่ต้องไปกินเลี้ยง ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ แต่ถ้าอยากคุณไปงานกินเลี้ยง ปีใหม่สิ้นปีต่างๆ คริสต์มาสต่างๆ แบบน้ำตาลพุ่งไม่มาก หรือพุ่งไม่เยอะ ร่างไม่พังมาก เราไปดูกันค่ะ ว่าทำได้ยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่า ใครที่แบบ ทั้งปีฉันดูแลตัวเองมาอย่างดี หรือไม่ดูแลก็ได้ แต่รู้สึกว่าไหนๆปีหนึ่งฉันจะกินเลี้ยงเต็มที่แบบปล่อยจอยสักครั้งหนึ่งฉันแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนั้นเต็มที่เลยค่ะ <laughs> ไม่ต้อง skip วิดีโอนี้ไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเป็นเหมือนดิฉัน ซึ่งเราก็ดูแลตัวเองมาอย่างดีกับการกินเนอะแล้วก็ enjoy ด้วย แต่อีช่วงเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะมันจะต้องมีเทศกาลคือวันเทศกาลน่ะมันก็จะมีคริสต์มาสกับสิ้นปีปีใหม่เนอะถึงคุณจะเห็นว่าเออมันก็แค่2-3วัน no จ้า งานเทศกาลธันวาคือ แทบจะต้องออกไปปาร์ตี้ต้องไปกินเลี้ยงนู่นนี่นั่น วงนั้นวงนี้ที่ทำงานที่บ้าน โอ้โห คือดิฉันน่ะแทบจะทุกอาทิตย์เลยดีกว่าไม่ใช่แทบ เดือนธันวาทุกอาทิตย์ บางอาทิตย์หลายวันด้วย ซึ่ง เอาแล้วสิ เราก็อยากจะต้องไป enjoy กับเพื่อนๆเนาะ เราก็อยากจะ enjoy การกินด้วย เพราะว่าอาหารก็อร่อย แต่เราก็แบบ มันจะมีอะไรบ้างไหมที่เราต้องแบบ ทำให้การกิน enjoy party นั้น น้ำตาลไม่พุ่งมาก หรือพุ่งไม่เยอะมาก หรือ ตลอดธันวาเราก็ enjoy มากถึงมกราแล้ว ร่างจะไม่พังมาก การกู้ชีพของเรา กู้ร่างของเรา จะไม่ยากลำบากมาก จะไม่พัง แบบว่าต้องอาศัยเวลาแบบอีกครึ่งปีกว่าจะกู้ได้อะไรแบบเนี้ยอ่ะอาจจะเป็นประโยชน์บ้างกับ EP นี้ EP นี้เป็นประมาณว่าเราจะใช้ในสิ่งที่ ดิฉันได้บอกคุณไปในตั้งแต่ EP ที่ 1 มาเรื่อยๆเลย เราจะใช้กลยุทธ์ทุกอย่างในการไปปาร์ตี้กินเลี้ยงปีใหม่ ให้ ร่างไม่พัง น้ำตาลไม่พุ่งมากค่ะ อย่างแรกนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นงาน ปาร์ตี้กินเลี้ยงแบบสไตล์ฝรั่งนิดนึงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อคุณเดินเข้าไปในงานกินเลี้ยงเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ต้อนรับคุณอยู่ ก็คือ welcome drink ต่างๆ อ่ะ เรามาดู welcome drink เอาเป็นว่าถ้า welcome drink นั้นเป็นประเภท น้ำผลไม้ น้ำอัดลมต่างๆ เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณติดตามตั้งแต่ EP แรกคุณจะรู้ว่า โอเคน้ำอัดลมนี้มันแน่นอนมันคือน้ำแก๊สและน้ำตาลคุณรู้อยู่แล้ว น้ำผลไม้เคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าน้ำผลไม้คือ เช่นน้ำส้มก็คือเอาส้มไปสควีซไปบดแล้วเหลือแต่น้ำ ที่เป็นน้ำผสมน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลในส้ม กับน้ำเปล่าแล้วก็เอากากใยทิ้งทั้งหมด ร่างกายเราอะไม่ได้แยกไม่ได้ออกนะคะว่านี่คือน้ำตาลจากส้มนี่คือน้ำตาลจากอ้อยน้ำตาลคือน้ำตาลสำหรับเซลล์ค่ะ น้ำตาลจากส้มที่กินไปมากก็ทำให้น้ำตาลพุ่งไม่ต่างจากน้ำตาลที่กินจาก น้ำตาลจากอ้อยนึกออกปะ เพราะฉะนั้นให้คุณมองว่าน้ำผลไม้คือ น้ำดึงการดึงเอาน้ำตาลจากส้มแล้วการดึงเอาน้ำตาลจากผลไม้แล้วเอากากทิ้งทั้งหมด ไอ้กากตรงนั้นนะคะปกติถ้าคุณกินผลไม้เป็นลูกๆอ่ะคุณจะกินพร้อมกับกากซึ่งกากคือไฟเบอร์อย่างที่บอกกินไฟเบอร์ไปมันจะช่วยการดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลงน้ำตาลคุณจะไม่พุ่งถ้าคุณกินผลไม้ ทั้งลูกแต่ถ้าคุณเป็นน้ำผลไม้เนี่ยมันคือน้ำผสมน้ำตาลค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น choice แค่ น้ำอัดลมน้ำผลไม้ ดิฉันจะเลือกเป็นน้ำเปล่า คุณเป็นน้ำเปล่าที่เป็นผสมแก๊สก็ได้ sparkling water อันนี้คุณสามารถในโต๊ะอาหารนะคะ ถ้าคุณไม่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยคุณก็ไม่อยากกินน้ำผลไม้ด้วยคุณเลือกเป็น sparkling water ใส่แก้วแล้วคุณสามารถชนแก้วได้การชนแก้วด้วยน้ำที่เป็นฟองๆ sparkling water ไม่ผิดมารยาทในโต๊ะอาหารนะคะทำได้แต่ก็ยังแบบ ก็ไม่ต้องกินน้ำผลไม้ไม่ต้องกินแอลกอฮอล์อันเนี้ยได้อะ อีก welcome drink หนึ่ง อาจจะเป็น choice ระหว่างเบียร์ กับไวน์ซึ่งอาจจะเป็นไวน์ ขาวไวน์แดงหรือ sweet wine ไวน์ที่มันมีความหวานในตัว อ่ะ sweet wine ก็คงตัดทิ้งเนาะก็ไวน์หวานเนาะก็คงจะมีน้ำตาลอยู่ก็ตัดทิ้งไป อ่ะเบียร์กับไวน์ อันดับแรกนะคะ ทั้งคู่มีแอลกอฮอล์ทั้งหมดและ ตัวไวน์เนี่ยแอลกอฮอล์มากกว่าเบียร์ด้วยซ้ำในปริมาณเท่ากันนะคะอันดับแรกแต่เรายังไม่ได้พูดเรื่องแอลกอฮอล์เราขอพูดเรื่องน้ำตาลก่อน เบียร์เกิดจากการหมัก แป้งค่ะจะเป็นข้าวเป็นข้าวบาเล่ whatever มันคือแป้งมันคือการจากหมักแป้งค่ะเพราะฉะนั้นในเบียร์จะมี ส่วนประกอบของแป้ง ซึ่งสุดท้ายก็จะเป็นน้ำตาลอยู่ดีอยู่ด้วย เมื่อเทียบกับไวน์ใน episode ที่ผ่านมาดิฉันได้พูดถึงค่า glycemic index หรือค่าดัชนีน้ำตาล หรือดัชนีน้ำตาลพุ่ง คุณจะเห็นเลยว่าเบียร์จะมีค่า glycemic index สูงกว่าไวน์ไวน์ glycemic index คือแทบศูนย์เลย เพราะมันไม่มีอะไรมีแต่แอลกอฮอล์นึกออกมา เพราะฉะนั้นถ้า welcome drink เดี๋ยวก่อนนะ welcome drink คือ1 drink ครึ่ง drink นะคะ ไม่ใช่ทั้งขวดหรือทั้งโหลนั่นไม่ใช่ welcome drink นั่นคือ goodbye drink แล้วเตรียมไปนอน และอาจจะแบบสลบเมา welcome drink ก็ประมาณแก้วหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าตัดเรื่องแอลกอฮอล์เพราะว่าแก้วหนึ่งมันก็คงจะพอได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเบียร์หรือไวน์นึกออกปะแต่ถ้าพูดถึงน้ำตาลไวน์จะเป็น choice ที่ดีกว่า ที่จะไม่ทำให้น้ำตาลพุ่ง ในขณะที่เบียร์มีโอกาส และ welcome drink คือคุณท้องว่างค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณท้องว่าง คุณควรจะหลีกเลี่ยงอะไรที่ทำให้น้ำตาลพุ่ง เพราะมันจะพุ่งง่าย เพราะท้องมันว่างมันจะดูดซึมได้ดีมาก เพราะฉะนั้นก็ขอเป็น welcome drink เป็นไวน์จะสะดวกใจกว่ากับเรื่องน้ำตาล แล้วแบบแก้วไวน์ก็เก๋ๆสวยๆเหมาะกับเดรสอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะ ถ้าเกิดเข้ามาในงานแล้ว Welcome drink เรียบร้อยแล้ว บางครั้งคุณขาเจ้าภาพเนี่ย ไม่เสิร์ฟอาหารก่อน ขอเป็นเค้กก่อนเลย มันอาจจะเป็นงานวันเกิด โดยเฉพาะวันเกิดเด็กโหเด็กนี่คือแบบก็ต้องขอเค้กก่อน ถ้ามันเป็นเค้กก่อนเนี่ยจำได้ไหมว่าใน episode แรก ๆ เลยพูดไปว่า หลักการการกินแบบน้ำตาลไม่พุ่งคือ ผักเริ่มต้นที่ผัก โปรตีน ไขมัน แป้ง น้ำตาล แต่ดันเป็นว่าเข้าไปในงานปุ๊บยังไม่ได้ทานอะไรทั้งสิ้น เจอน้ำตาลคือเค้กโปะไว้อันดับแรกเลยอันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆ เราจะแบบบอกเจ้าภาพว่าคุณขาขอแบบขอสลัดมาก่อนนะมันก็ไม่ได้เนอะมันงานเจ้าภาพเขาเนาะดิฉันเคยเจอ อันนี้พูดประสบการณ์ตรง ดิฉันไปงานวันเกิดของลูกของเพื่อนละกัน ซึ่งแบบเด็กเนาะ Welcome drink ก็ไม่มี ไปถึงคือเค้กเลย ซึ่งอย่างน้อยดิฉันรู้ว่ามันจะต้องเป็นเค้กก่อนดิฉันทำไงคะระหว่างทางก็ต้องนั่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่งนึกออกปะชั่วโมงหนึ่งเนี่ยถ้ากินสลัดจากบ้านมันอาจจะได้ผลไม่ดีเพราะมันต้องชั่วโมงหนึ่งเนาะขอแบบเอามะเขือเทศใส่ถุงไปนิดนึงมะเขือเทศพกง่ายค่ะมะเขือเทศก็ตัดเป็น แว่นๆอะไรก็ว่าไป บางคนมะเขือเทศไม่ชอบบรอกโคลีต้มก็ได้ หรือผักอะไรก็ได้อะติดไปแล้วกว่าจะไปถึงอะก็กินไปก่อนก่อนเข้าบ้านเขาก็ได้ อันนั้นก็ทำระหว่างในรถก็คือกินมะเขือเทศไปเลย1ลูก แล้วก็ไปกินเค้กก็รู้สึกแบบโอเคหน่อยอย่างไรก็มีผักมีไฟเบอร์ข้างในเนาะพอเค้กน้ำตาลเข้าไปมันอาจจะดูดซึม จากที่ดูดซึมพุ่งขนาดนี้มันอาจจะพุ่งน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเทียบกับไม่มีไฟเบอร์ข้างในท้องเลย อีก trick หนึ่ง อันนี้ไม่ได้พูดไปใน EP ไหนเลย แต่มันอยู่ในหนังสือเรื่องGlucose Revolution ที่โชว์ให้ดูใน EP ที่ 2 อีก trick หนึ่งเขาบอกว่า ให้ก่อนที่จะกินอาหารอะไร ให้ลองที่จะเอาน้ำส้มสายชู หรือจะเป็นบางคนเขาใช้เป็น Apple Vinegar ก็คือน้ำส้มสายชูที่กลั่นมาจาก Apple อะนะคะ ได้เหมือนกัน แต่ต้องเป็น Apple Vinegar ที่ไม่มีน้ำตาลมากนะคะ เอาน้ำส้มสายชูปกตินี่แหละ 1 ช้อนใส่ไปในน้ำแล้วก็คนๆๆๆแล้วก็ดื่ม อันนี้จะได้ผลประมาณไม่เกินประมาณสักหลัก 10-20 นาทีก่อนกินนะคะ อันนั้นก็ช่วยได้ อันนี้มันน่าจะง่ายเพราะว่าในบ้านแขกเขาน่าจะมี น้ำเปล่าให้คุณ หรือคุณก็ไปจุ๊บน้ำส้มสายชู แล้วก็ กรุบเข้าไป อันนี้ก็เป็นทริคหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำส้มสายชูมีกรดอะซิติก กรดอะซิติกจะชะลอการดูดซึม ชะลอเอนไซม์ที่ย่อยพวก น้ำตาล พวกแป้งอะไรให้เป็นน้ำตาลและก็ดูดซึม ก็คือพูดง่ายๆคือมันก็มีส่วนในการช่วยชะลอการดูดซึม น้ำตาลเข้ากระแสเลือดได้เช่นเดียวกันอ่ะนั่นก็เป็นอีกทริคหนึ่งในกรณีที่ ต้องกินของหวานแล้วแบบ ไม่รู้จะทำไงเลยอะยัดไฟเบอร์ หรือไม่ก็น้ำส้มสายชูผสมน้ำเปล่าอะก็ช่วยได้ค่ะ คราวนี้อะมาถึงเรื่องอาหารหลักจริงๆในงานแล้ว คุณอาจจะไม่อะเวลาพูดว่างานปาร์ตี้เนี่ยมันบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แบบโอ้โหไปจัดในสถานที่ที่เป็นงานปาร์ตี้จริงๆบางครั้งการกินเลี้ยงของคุณมันคือไปกินในห้างก็ได้ไปกินร้านบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยก็ได้อะ บุฟเฟ่ แล้วถ้าทั้งเดือนธันวาคุณมีเพื่อนสัก10กลุ่มแล้วทั้งหมดคือบุฟเฟ่ทั้งหมดอ่ะ อันนี้ถ้ากินจอยบุฟเฟ่ทั้งหมดทั้งเดือนธันวานั้นคาดว่าเดือนมกรานี่คือแบบsubscription ยิมหรืออะไรอาจจะ พยุงร่างขึ้นมาได้ยากนิดนึงนะคะถ้าจัดเต็มในบุฟเฟ่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกให้ว่าบุฟเฟ่สามารถกินให้ สุขภาพดีได้ อะ คุณลองคิดสภาพบุฟเฟ่ ไม่ว่าจะเป็นสายต้มสายอะไรก็ตามอ่ะเขาจะมี จุดที่คุณไปหยิบอาหารนึกออกปะแล้วในจุดเหล่านั้นน่ะ มันจะมีตัวเลือกมากมายก่ายกองอันแน่นอนตัวเลือกนั้นก็คืออะไรคะหมูเนื้อไก่ไข่ต่างๆแล้วก็มีไอติมซึ่งเป็นแบบของหวานแล้วก็มีแบบของหวานน้ำเชื่อมลอดช่องต่างอะไรก็ว่าไปอันนั้นก็ว่าเป็นส่วนนั้นแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าในบุฟเฟ่แทบจะทุกบุฟเฟ่เลยมันจะมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งใหญ่โตเหมือนกันคือส่วนของสลัดบาร์ส่วนของผักต่างๆนี่ค่ะผักเหล่านั้นมันดีมากเอาจริงๆแล้วผักที่เขามีในบุฟเฟ่ต่างๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวมันมีหลากหลายชนิดมากมาย การที่คุณกินผัก แน่นอนมันช่วยทำให้การดูดซึมน้ำตาลช้าลงแต่การที่คุณกินผักหลากหลายด้วยเนี่ย หลายชนิดหลายสีเนี่ยคุณนอกจากคุณจะมีไฟเบอร์ช่วยในการดูดซึมน้ำตาลช้าลงคุณยังมีพวกสาร antioxidant สารต้านอนุมูลอิสระจากผักใบต่างๆหลากสี การที่คุณกินผักหลากหลายคุณจะได้ antioxidant หลากหลายเช่นกันซึ่งจะไปต่อต้านกับพวกสารอนุมูลอิสระที่หลากหลายมากมายเช่นเดียวกัน มันก็ต้องมี station ผักและผลไม้ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยผลไม้ก็ไฟเบอร์เนาะ แล้วก็พุ่งไปที่ผลไม้เลยกินแบบแรกเลยโอ้โหโซยผลไม้แตงโมเต็มที่ คุณหาใน EP ที่ 4 เราพูดว่าผลไม้เนี่ย ไม่ใช่ทุกอย่างแต่หลายๆอย่างมันคือมีน้ำตาลเยอะมากยกตัวอย่างเช่นแตงโมแตงโมเป็นผลไม้ที่มี glycemic index สูงนั่นหมายความว่าแตงโมทำให้น้ำตาลพุ่ง ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีผลไม้อยู่ผลไม้ที่มี glycemic index สูงๆหรือมีน้ำตาลค่อนข้างสูงเนี่ย แตงโมทุเรียนเนี่ยกรุณาเอาไว้เป็นในส่วนของแป้งกับน้ำตาลคือส่วนท้ายดิฉันจะมองผลไม้เป็นส่วนที่กินท้ายมื้ออาหารนะเหมือนเราจะกินเค้กหรือกินของหวานเพราะฉะนั้นเมื่อไปบุฟเฟ่พุ่งตรงไปที่ ผักเลยค่ะและมีหลากหลายได้ทั้ง ชะลอน้ำตาลพุ่งได้ทั้ง antioxidant มากมายก่ายกองและผักเนี่ยก็เป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้เรานะคะโปรไบโอติกต่างๆด้วยมีประโยชน์มากมายค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ เวลาที่เราไปกินเลี้ยงกับเพื่อนเนี่ยเราจะชอบไปมากก็คืออะไรคะหมูกระทะโอ้ดิฉันก็ชอบไม่ใช่อะไรหรอก หมูกระทะเนี่ย เอาจริงนะ ส่วนที่มันจะทำให้ร่างพังเนี่ยหรือน้ำตาลพุ่งเนี่ย ไม่ค่อยจากหมูเท่าไหร่ คือหมูมันก็คือโปรตีนนะคะ แต่ถ้าคุณกินไม่เยอะมากอย่าลืมว่าหมูมันคือหมูหมักมันคงจะมีน้ำตาลในนั้นนะ แต่ถ้าคุณกินไม่เยอะมากอ่ะไม่ได้ทำให้น้ำตาลพุ่งอะไร แต่มันอาจจะเรื่องของการที่หมูมันไปย่างจนมีไหม้เกรียมอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ แต่ในเหมือนกันในหมูกระทะก็คล้ายกับบุฟเฟ่ซึ่งในหมูกระทะ อาจจะเป็นหมูกระทะที่เป็นบุฟเฟ่หรือหมูกระทะสั่งก็ได้ที่เป็นสั่งเป็นอย่างๆไปอ่ะ ในร้านหมูกระทะจะมีผักคือถ้าคุณกินหมูกระทะคุณเริ่มกินผักก่อนค่ะเอาไปต้มเลย ในช่วงที่เป็นน้ำต้มรอบๆหมูกระทะคุณไปต้มเลยแล้วคุณกินผักไปก่อนเลยค่ะถ้าคุณกินผักไปปริมาณมากพอแล้วผักในร้านหมูกระทะก็หลากหลายด้วยคุณจะกินหมูได้น้อยลงกว่าเดิมที่คุณไม่กินผัก อันนั้นก็ช่วยแล้วคุณก็จะลดปริมาณหมูที่กินน้อยลงแล้วมันจะมีไอติมฟรีๆหรือของหวานต่างๆคุณก็กินมันน้อยลงทีหลังได้ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ดิฉันว่า มันเป็นตัวอันตรายที่ทำให้น้ำตาลพุ่งในหมูกระทะ มากกว่าหมูและของหวานอื่นๆด้วยก็คือ น้ำจิ้มค่ะใครกินหมูกระทะแล้วมีน้ำจิ้มมันก็คงแบบ ไม่ได้เนาะมันคือน้ำจิ้มแล้วคุณคิดดูนะ เวลาคุณไปกินหมูกระทะ คุณลองคิดดูดีๆว่าคุณกินน้ำจิ้มไปกี่ถ้วย <laughs> จนจบมื้อหมูกระทะคุณกินน้ำจิ้ม มากกว่า1ถ้วยไหม ฉันว่ามากกว่า <laughs> บางคน 2-3 ถ้วยไหม เอาอย่างนี้ละกัน เพราะว่าการที่กินน้ำจิ้มเยอะเพราะว่าคุณเอาหมูไปจุ่มใช่ปะก็ต้องจุ่มให้มันแบบ อาบเยอะที่สุดคือถ้าคุณกินผักเริ่มต้นก่อนท้องคุณก็จะอิ่มประมาณหนึ่งแล้วถ้าคุณกินหมูต่อให้กินหมูกับน้ำจิ้มอ่ะปริมาณหมูที่คุณกินน้อยลงอ่ะปริมาณน้ำจิ้มมันก็ต้องน้อยลงด้วยจริงปะ อันนี้ก็ช่วยได้แล้วคุณอย่าลืมนะคะว่าน้ำจิ้มอ่ะ เวลาคุณทำน้ำจิ้มคุณใช้อะไรองค์ประกอบอะไรบ้าง คุณลองไปดูนะคะว่าน้ำจิ้มแต่ละอย่างมีองค์ประกอบอะไร ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเบสของน้ำเชื่อมก็คือน้ำต้มผสมน้ำตาลแล้วคุณจะ add เครื่องปรุง add พริก add อะไรไปก็ว่าไปแล้วปริมาณน้ำตาลมันก็มากน้อยแต่ละน้ำจิ้มนึกออกปะเพราะฉะนั้นน่ะ น้ำจิ้มคือน้ำผสมน้ำตาลค่ะให้ลองคิดไว้ว่าน้ำจิ้มคือน้ำผสมน้ำตาล ถ้าคุณกินคุณก็ต้องกินน้ำจิ้มน้อยลง มันจะช่วยได้ ถ้าดิฉันกินหมูกระทะนะ ที่ฉันไม่กินดิฉันก็ยังกินน้ำจิ้มเพราะนี่คืออยู่เพื่อกินนานๆไม่ใช่ว่าอยู่เพื่อกินแบบ อดอยากไม่ได้กินน้ำจิ้มกินค่ะ แต่อย่างที่บอกกินผักไปก่อนแล้วหมูที่กินทีหลังมันจะน้อยลงน้ำจิ้มก็น้อยลงหรือให้ดีกว่าให้มากกว่านั้นคุณมีจานนึกออกปะมันต้องมีจานเนาะในร้านอาหารคุณเอาน้ำจิ้มตักมาสมมติคุณอยากกินน้ำจิ้ม1ช้อนชาหรือ1ช้อนโต๊ะคุณเอาน้ำจิ้มนั้นมาละเลงก็คือมาปาดในจานคุณเคยเห็นแบบ chef's table หรือแบบว่า ร้านที่เป็นแบบMichelin Star แล้วมั้ยเขาจะมีการปาดน้ำจิ้มในจานนะคะเดี๋ยวนกไปใส่ภาพแล้วนกต้องไปเคยกินร้านพวกนี้ที่เขาน้ำจิ้มแบบปาดในจานเป็นแบบภาพศิลปะสวยๆอ่ะคุณเอาตักน้ำจิ้มมาแล้วคุณปาดแบบนั้นอ่ะ1ช้อนชาจะดีที่สุดหรือ 2-3 ช้อนชาแล้วคุณก็จิ้มหมูในน้ำจิ้มเหล่านั้นน่ะเฮ้ยคุณยังได้รับความหวานแซ่บจากน้ำจิ้มอยู่แต่ปริมาณมันจะน้อยลงมากเมื่อเทียบกับคุณจุ่มไปเลยเต็มที่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหมูกระทะดิฉันว่าคุณระวังน้ำจิ้มก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ มากินกันครบแล้วจนถึงสุดท้ายแล้วตบท้ายด้วยของหวานค่ะ อ่ะ สำหรับดิฉันนะคะชานมไข่มุกหรือชานม หรือ อาหารที่เป็นนมผสมครีมเทียมต่างๆที่เป็นน้ำดื่ม ดิฉันจะอยู่ในหมวดของหวานเช่นเดียวกันดิฉันก็จะ ดื่มหรือกินมันตอนนี้แหละค่ะตอนช่วงท้ายหรือกินพร้อมไปกับข้าวก็ได้ ของหวานตอนท้าย enjoy ไปเลยค่ะ ถ้าอยากกินเค้กก็กินค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าคุณกินผักปริมาณเยอะมาตั้งแต่ต้นคุณจะกินเค้กอย่างที่คุณคิดไว้คุณจะกินครึ่งปอนด์เลยคุณอาจจะกินได้แค่ชิ้น2ชิ้น ก็ช่วยได้คุกกี้คุณเก็บอยากกินเต็มที่เลยสุดท้ายคุณอาจจะกินได้น้อยลง เนี่ยแหละค่ะฉันจะบอกว่าคุณยัง enjoy การกินขนมหวานและ dessert ได้เหมือนเดิมแต่ถ้าคุณกินเป็นลำดับในปริมาณที่เยอะพวกผักตั้งแต่ต้นคุณจะ end up ในการกินของหวานได้ปริมาณน้อยลงของหวานมันไม่ได้ผิดร้ายในตัวของมันถ้าคุณไม่กินมันเยอะแล้ววิธีที่คุณจะไม่กินของหวานเยอะคุณต้องไม่กินมันตอนในท้องว่างแต่เริ่มต้นเพราะคุณกำลังหิวคุณต้องกินของหวานในตอนที่ท้องคุณกำลังอิ่ม แล้วคุณจะกินมันได้น้อยลงแต่คุณยัง enjoy กินมันเหมือนกันไงคะเพราะฉะนั้น การเอาของหวานน้อยลงนี่คือทริคที่ทำให้คุณกินมันน้อยลงด้วยและกลไกของร่างกายอย่างที่บอกคุณมีไฟเบอร์มีโปรตีนต่างๆอยู่ในท้องของหวานที่กินเข้าไปจะถูกดูดซึมได้ช้าลงน้ำตาลก็จะพุ่งน้อยลงนั่นเอง คราวนี้มีอีกอย่างหนึ่ง ที่ต้องมีในงานปาร์ตี้นอกจากของหวานก็คือแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์ต่างๆไวน์ต่างๆถ้าคุณกินแค่แก้ว2แก้วกินแบบเป็นโซเชียล ก็ไม่เป็นไรค่ะอันนั้นก็โอเค แต่ถ้าคุณแบบกินแอลกอฮอล์แบบจัดเต็มเนี่ยดิฉันว่าคุณควรจะเลือก <laughs> ระหว่างแอลกอฮอล์แบบจัดเต็มหรือของหวาน เพราะว่าทั้งแอลกอฮอล์และน้ำตาล มันจะถูก Process คือน้ำตาลที่เยอะและแอลกอฮอล์ที่เยอะจะต้องถูกจัดการโดยตับค่ะอย่างนี้ กลไกของร่างกายเราเนี่ย คุณรู้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นพิษต่อร่างกาย นึกออกปะแอลกอฮอล์จริงๆแล้วแอลกอฮอล์ไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายเลย มันเป็นพิษต่อร่างกาย มันต้องถูกจัดการโดยตับ แต่ทำไมเรากินแอลกอฮอล์ล่ะ ในเมื่อมันมีประโยชน์ จริงๆแล้วแอลกอฮอล์อาจจะมีประโยชน์ในเชิงทางอ้อม เพราะเวลาที่มนุษย์อ่ะมันมารวมกลุ่มกันฉลองกันอ่ะมันต้องมีแอลกอฮอล์ มันเป็นวัฒนธรรมอะค่ะ แอลกอฮอล์มันอยู่คู่วัฒนธรรมมนุษย์ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน มันเป็นจุดที่ทำให้เรามารวมกัน และทำให้เรา enjoy คุยกัน การที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มัน enjoy มาได้คุยกัน มันจะลดความเครียด นึกออกปะฮอร์โมนที่ happy ฮอร์โมนสนุกสนาน โดพามีนต่างๆ ฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเพื่อแก้ความเครียดอ่ะ มันจะเกิดขึ้น จึงฉันได้บอกว่าแอลกอฮอล์มันมีประโยชน์ในทางอ้อม ที่ทำให้เรามาจอยกันมาม่วนกันทำให้ลดความเครียดให้โซเชียลกัน นั่นคือประโยชน์ทางอ้อมของแอลกอฮอล์ คุณสามารถกินแอลกอฮอล์ในปริมาณที่กำลังดีและกำลังกึ่มๆโซเชียลได้ สนุก release ฮอร์โมน เอาความเครียดออกไป แต่ถ้าคุณเล่นกินแบบกระหน่ำจนแฮงจนเมา อันนั้นตับคุณต้องทำงานหนักมาก ยังไม่นับที่มันจะมีผลกับเจ้าโปรไบโอติกในท้องทำลายโปรไบโอติกในท้องเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะกินแอลกอฮอล์ปริมาณที่เยอะ คุณควรจะไม่กินขนมหวาน เพราะทั้งขนมหวานหรือน้ำตาลกับแอลกอฮอล์ที่มากเกิน ในน้ำตาลใน episode แรกพูดชัดเจนว่าน้ำตาลที่เรากินมันคือส่วนประกอบของอะไรคะ glucose กับฟรุกโตสนั่นหมายความว่าน้ำตาลที่เรากินครึ่งหนึ่งคือ glucose ครึ่งหนึ่งคือฟรุกโตส glucose เนี่ยเซลล์เอาไปสร้างเป็นพลังงานได้ ถ้าเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมัน แต่ฟรุกโตสไม่ค่ะ ฟรุกโตสเซลล์ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ฟรุกโตสเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เลยด้วยซ้ำ เซลล์ใช้ glucose เป็นหลัก เซลล์ไม่ได้ใช้ฟรุกโตสในการสร้างพลังงาน แล้วฟรุกโตสจะไปไหน ฟรุกโตสมันเป็นพิษ มันไม่มีประโยชน์ มันก็ต้องไปถูกเปลี่ยนถูกทำลายที่ตับอยู่ดี นั่นหมายความว่าถ้าคุณเล่นกินแอลกอฮอล์เยอะมากๆ คุณเล่นกินของหวาน ซึ่งน้ำตาลครึ่งหนึ่งในของหวานคือฟรุกโตสไปมากๆพร้อมกัน ตับคุณต้องทำงานเยอะมาก ที่ต้องทำลายทั้งแอลกอฮอล์และฟรุกโตส นึกออกปะ แล้ว ผลผลิตในการที่ต้องกำจัดทั้งแอลกอฮอล์และฟรุกโตสตับจะเปลี่ยนมันเป็นไขมันค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมคุณสามารถเป็นไขมันพอกตับจากการดื่มหนักแอลกอฮอล์หรือเป็นไขมันพอกตับจากการกินน้ำตาลปริมาณมาก ซึ่งมีฟรุกโตสเยอะคุณก็เกิดไขมันที่ตับเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสุดท้ายแล้วในงานปาร์ตี้ถ้าคุณต้องแบบจัดหนักเนี่ยฉันให้คุณกินแอลกอฮอล์ไปเลยอย่างเดียวดีกว่าที่จะไปร่วมกินกับขนมหวานด้วยหรือถ้าคุณกินขนมหวานหนักคุณก็กินขนมหวานไปอย่างเดียวแล้วคุณไม่ต้องไปแตะแอลกอฮอล์เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ถึงที่สุดแล้วกินมันเป็นอย่างสุดท้ายผักโปรตีนไขมันแล้วค่อยของหวานหรือแอลกอฮอล์จะดีที่สุดค่ะ คราวนี้ กินทุกอย่างแล้วมันมีอีกทริคหนึ่งที่ดิฉันเคยพูดใน EP ที่ 2 ที่หลังจากที่เรากินแล้วจัดเต็มทุกอย่างแล้วแต่แบบไม่อยากให้น้ำตาลพุ่งมีอะไรอีกไหมที่จะช่วยได้อย่างที่บอกดิฉันบอกว่าให้ไปออกกำลังกายหรือเดินหลังจากมื้ออาหารอย่างน้อย10นาทีจำได้ปะ เฮ้ยแต่แบบเฮ้ยคุณขา อยู่ในงานปาร์ตี้อะค่ะ บางครั้งอะงานนั้นกินเลี้ยงก็คือนั่งอยู่บนโต๊ะมีผู้ใหญ่มากมายคุณใช้ฉันเดินไปไหนนึกออกปะมันก็มีอยู่แค่ร้านอาหารกับข้างนอกจะเดินไปข้างนอกหรออะไรแบบนี้จะเดินไปไหนอะถ้าเดินไม่ได้ฉันเคยพูดว่าและฉันก็มีรูปใน EP ที่2ว่าให้ทำอะไรคะขาขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ก็คือปลายเท้าขึ้นลงขึ้นลงเพราะปลายเท้าจะมีเอ็นร้อยหวายซึ่งจะสามารถถ้าคุณให้กล้ามเนื้อตรงนั้นมันขยับมันก็จะดึงน้ำตาลไปใช้ได้แต่ถ้าคุณออกไปเดินได้แบบบางงานปาร์ตี้เขาอาจจะแบบมาลุกขึ้นมาแล้วไปเดินได้ก็เดินค่ะอย่างน้อย10นาทีหรือแบบเดินก็ไม่ได้เนอะโอ้ยก็เอ็นร้อยหวายจนเมื่อยแล้ว <laughs> ทำไงดีดิฉันเคยทำดิฉันก็ ไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทนะอันนี้ทำได้ก็ในบ้านเขาเนอะดิฉันก็โอเคดิฉันขอแบบแล้ววันนั้นจัดเต็มอะไรคะจัดชีสเค้กไป2ชิ้นเต็มๆค่ะโอเคค่ะขอ squat นะคะก็คือนั่ง squat คุณรู้จัก squat ไหมคะ squat คือการที่คุณยืนขึ้นไปนะคะแล้วคุณก็ นั่งลงแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะเอารูปยังไงให้ดู squat ได้นะคะทำ squat ไปเลยค่ะทำสักแบบ20 ครั้ง1เซต20 ครั้งทำไปแบบ 3-4 เซตอะไรก็ได้นะอันนั้นคือทำได้ในบ้านที่เป็นเพื่อนกันหรือแบบไปทำในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อันนี้ก็ช่วยได้ทำให้แบบน้ำตาลที่กินไว้ทีหลังเนี่ยมันแบบได้ใช้ไม่ในกล้ามเนื้อของเราหรือเป็นงานปาร์ตี้จริงๆไปเต้นค่ะในเมื่อมันงานปาร์ตี้ทำไมไม่เต้นคะ เต้นให้มันเต็มที่ให้มันสุดเหวี่ยงไปเลยให้มันใช้พลังงานเค้กเบียร์ไวน์ whatever ที่กินให้มันใช้ไปเต็มที่แล้วก็แบบมัน joy เต้นไปเต็มที่เลยค่ะเพราะฉะนั้นสนับสนุนค่ะ จะเมาแล้วให้มันเต้นไปด้วย ให้มันใช้น้ำตาลทุกอย่างไปกับการออกกำลังกายหลังมื้ออาหารไปเลยนะคะ อ่ะ โอเค สุดท้ายแล้วค่ะ พูดมาซะเยอะ เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะม่วนจะจอย โอ้คุณก็จอยไปเลยค่ะ ไหนๆมันก็ปีละครั้งเนาะ ก็เต็มที่ แต่ถ้าเกิดอยากจะจอยด้วย แล้ว ไม่อยากไปเก็บกู้ซากร่างในเดือนมกราแล้วก็ชุบชีวิตร่างขึ้นมายากเนี่ย ทริคต่างๆที่พูดไปใน EP นี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณ ให้คุณสามารถไปกินเลี้ยงปีใหม่ แบบอยู่เพื่อกินนานๆ แล้วก็ร่างไม่พังในเดือนมกราชุบชีวิตร่างขึ้นมาได้ง่าย มีความสุขต่อไปในทุกๆปีกับการกินค่ะ ใน EP นี้เป็น EP สุดท้ายของปีนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ ในวันสิ้นปีกับทุกคน แล้วก็ถ้าใครคริสต์มาสก็ Merry Christmas กับทุกๆคนด้วย ติดตามรายการ กินเพื่ออยู่ ใช่ป่ะรายการชื่ออะไรวะ อยู่ <laughs> ติดตามรายการ อยู่ ติดตามรายการอยู่เพื่อกินนานๆได้ในช่อง The Forward นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันให้แซ่บให้ตรึมมาเล่ากันซิงานปาร์ตี้เป็นยังไงกินแล้วร่างพังอะไรยังไง เล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ชุดที่เห็นแต่งชุดนี้มาไม่ใช่อะไรนะคะ ปากแดงวันปกติปากไม่แดงตาไม่หนัก ชุดไม่เต็ม อันนี้คือถ่ายเสร็จไปปาร์ตี้จริงๆค่ะ ไปกินเลี้ยงจริงๆนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ทริคที่พูดใน EP นี้ละค่ะ ไปกินเลี้ยงอ่ะสายแล้วไปกันค่ะ